กราบสวัสดีด้วยนะครับพี่น้องวันนี้ ก็ ขายของ ขอแนะนำ ไปเลย I M O What the bot แซกไฟด้วยนะครับ อันนี้คือ I M O ของจริง ไม่เชื่อ ดูครับ เนี่ยครับ ดู ไม่เชื่อเห็นไหม นี่ นี่ เดี๋ยวแป๊บนึงผมขอเปิดโลกแป๊บนึง นี่ นี่ นี่เห็นไหม ของจริงครับ ไม่ได้นี่นะครับ ก็ ความพิเศษก็คือถ่ายรูปได้นะครับ ยังไม่ทันวิ่ง ทุกคนครับผมยังไม่ทันวิ่งเลยครับ อืม เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับ แต่ผมต้อง นี่ถ่ายรูปก็ได้ ดูกดดู กดดูนะครับ นี่ถ่ายรูปได้นะครับ นี่ ถ้าเกิดถ่ายออกมามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ยถ้าเกิดเราสามารถดูรูปภาพได้ด้วย ก็ ผมจะ เปิดหน้าแล้วกันนะ โอเค ก็ รับที่มาชม แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าผมจะรีวิวอะไรอีก ก็ ไปนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ.